ย้อนแสงมองไม่ค่อยเห็นดอก แต่ดอกขาวสวยงามมากเลยนะคะ ซากุระอีสาน เยอะมากเลย เดี๋ยวไปให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ให้ดูมุมนี้ ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเสียดายมันไม่ชัดเลยเนาะ สวยนะ ดอกเยอะเลย สวยนะคะ ดอกซากุระอีสานนะคะ ออกดอกสีขาวเต็มต้นเลย สวยงามมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าดอกมะม่วงจะร่วงไปหมด แต่ว่าก็ยังพอเห็นซากุระอีสานได้ชื่นใจบ้างนะคะ ยังไม่ร่วงหมด ยังพอได้เห็น แต่ว่ามันเห็นไม่ชัดเนาะ เห็นไม่ชัดเลย ย้อนแสง ตอนนี้เดือนหงายเดือนสวยมากนะคะ เดือนเต็มดวง ป้าเปี๊ยกก็อยู่ในสวนนะคะ ชมจันทร์อยู่ในสวนมะม่วงนะคะ ก็ให้น้ำเขาซะหน่อย สงสารนะคะ ก็มีบ้างที่ดอกยังเล็กยังเหลือ ป้าเปี๊ยกก็ต้องให้น้ำ ตอนกลางวันก็ไม่มีเวลาก็ต้องให้น้ำกับมะม่วงตอนกลางคืนนะคะ เนี่ยอยู่ที่กับต้นมะม่วง อยู่ในสวนนะคะ แล้วก็ชมจันทร์ไปด้วย จันทร์นี้สวยมากเลย ก็ฝากไว้ให้นะคะว่า เมื่อมีสิ่งที่ทำให้เราเหมือนผิดหวัง เศร้าใจ แต่ก็มีสิ่งดีๆ สวยงามมาทดแทน ดวงจันทร์นี่ก็สวย ดอกไม้ก็สวย หลายชนิดที่กำลังออกดอกอยู่ตอนนี้ก็สวยนะคะ ทำให้ป้าเปี๊ยกนี่ก็มีกำลังใจ แล้วก็มีความสุขด้วยนะ ก็อยากจะแบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปันความสุขความรู้สึกดีๆ ให้กับทุกท่านนะคะ ได้ทราบด้วย ได้รับชมความสวยงามของดวงจันทร์ที่สวยงามด้วยตรงนี้นะคะ จากกระท่อมชมจันทร์ channel ก็ลาเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ